ออโต้ปลาเผา ขอ กดติดตาม ขอติดตาม กดติดตามให้ในเด้อจ้าเด้อออโต้ปลาเผา นี่จะไปส่งเพิ่นตอนนี้หมดเลยนี่ เพิ่นอยากกินร้อนๆ เจ็ดแปดตัว อยากกินร้อนๆส่งได้ค่ะ เดี๋ยวจะคอยเอาเด้อ
เออ งั้นขอตัดออกก็ได้
นะ
เอาเหรออันนี้คือเจ้าสั่งแล้วติ
จ้าบอฉันเพียอยู่จ้าแม่นฉันก็เลยเพียไว้ตัวนึง
มาอยู่ว่ามื้อนี้คือเป็นคำคำคือยังเหลืออยู่
เป็นคำคำคือคือเผาตีบอขันบ่สั่งจากคำมานี่ขันเดี๋ยวนี้ขันบ่สั่งอ่ะบ่เผาแม่นบ่ขันว่ามันคำแล้วแต่ว่าหมูสั่งหมูสั่งขับมาได้กับเผา
อ๋อก็เลยเราก็เลยคิดว่าอ้ามื้อนี้คือเป็นเออ
จ้า มื้อนี้คือจังอ่ะเป็นมีตี
<laughs> อุตส่าห์ขับผ่านไปเลยกลับมาเบิ่ง
เอาตัวที่สุดแล้วนี่ ตัวใหญ่ๆนะคะ ร้อยยี่สิบเอง แล้วจะเอาไปส่งเดี๋ยวนี้เลย โอ้ย ไปถุงเลย